เออ คุณธนากับคุณพาลัย อยากจะคุยอะไรกันก่อนไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ฉันรู้สึกเหมือนว่าฉันเป็นติ่งยังไงก็ไม่รู้อะ
ไม่หรอกค่ะ ฉันเองก็ไม่รู้ว่าจะคุยอะไรเหมือนกัน
นั่นสิครับ ผมเองก็เหมือนกัน เรื่องเมื่อคืนเนี่ยขอบคุณมากนะครับ
เฮ้ยคุณ พูดจาอย่างนี้ได้ยังไงฮะเดี๋ยวเขาก็ใช่ คือ มันไม่ใช่อย่างที่คิดนะคะเมื่อคืนคือ
ไม่เป็นไรค่ะ คุณหมอไม่จำเป็นต้องอธิบาย แค่ฉันรู้ว่าธนามีคุณหมอดูแล ฉันก็สบายใจแล้วล่ะค่ะ
แต่ว่าคนที่คุณธนาต้องการดูท่าจะไม่ใช่หมอนะคะ
จะไม่ใช่ได้ยังไงครับ ถ้าผมไม่ต้องการคุณหมอ ผมจะโทรหาทำไมครับ
ฉันว่าคนที่ดูเหมือนติ่งเนี่ย ดูจะเป็นฉันซะมากกว่านะคะ ถ้าธนายังไม่สะดวกจะเจอพา พากลับก่อนก็ได้ค่ะ ไว้เจอกันนะคะ
คุณพาลัยคะ
ปล่อยเข้าไป
สมน้ำหน้า ทำกับเขาขนาดนั้น ใครจะอยากคุยด้วย
ซื้ออะไรเยอะแยะเนี่ยคุณ
ก็ ซื้อเผื่อบ้านคุณด้วยไง
ไม่ต้อง ฉันไม่มีเวลาดูหรอกคุณ นึกไงชวนฉันมาดูต้นไม้เนี่ยฮะ
ก็ไม่มีอะไรเนี่ย เวลาว่างผมก็มาเดินเลือกซื้อต้นไม้แบบนี้แหละ สบายใจดี
อืม ไม่ใช่ว่าไม่อยากให้ฉันคุยกับแม่คุณหรอกเหรอกลัวความลับแตกอะสิ
ความลับอะไร ผมมีแต่เรื่องที่อยากพูดหรือไม่อยากพูด
อืมภาษานักว่าความ แพทย์หญิงอย่างฉันต้องขอบายนะคะ
เอ้ยไหนเนี่ย จะหนีผมไปแบบนี้เนี่ยนะ ไหนบอกว่าจะเป็นคุณหมอดูแลผมไงฮะ คุณหมอครับ อยู่ลูกซื้อต้นไม้กับผมแป๊บนึงสิครับ นะครับ
อะไรของคุณเนี่ย มาทำท่าน่ารักอะไร ไม่ได้จะไปไหนนู่นฉันจะไปดูตรงนู้น
งั้นเอางี้ ช่วยผมถือเลย
หืม
จะได้ไม่หนีไปไหน
จะว่าไป คุณก็ใช้ได้เหมือนกัน แล้วทำไม
ทำไมพาอะไรเขาถึงทิ้งผมไปน่ะเหรอ
อืมฉันไม่ได้พูดอะไรเลยนะคุณ
ตาคุณเนี่ยแทบจะตะโกนออกมาอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ โอ๊ยอายจัง
เขากับผมเนี่ยอันที่จริงเราเป็นเพื่อนกันมานานมาก
เลยรักกันเองซะเลยสบายใจดี อืม ฉันก็เคยเป็น
คุณหมอนี่เก่งสายเดานะ
ฉันล้อเล่นคุณ อะต่อ เข้าประเด็นเลยก็ได้ คุณคิดว่าทำไมคุณพาลัยเขาถึงเปลี่ยนใจล่ะคะ
ที่ถามเนี่ยคืออยากรักษาผมหรืออยากรู้ส่วนตัว
ก็ถามในฐานะหมอสิ
ถ้ารู้ก็ดีสิ
สั้นๆนี้เลยเหรอ ฉันก็อุตส่าห์รอฟัง
ถ้ารู้เนี่ย ผมก็คงหาทางแก้ปัญหาไปแล้ว แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ว่าทำไมพาลัยเขาถึงเปลี่ยนไป
แล้วเรื่องข่าวล่ะ คุณโอเคแค่ไหน
ข่าวกับนายศิวา
อืม ไม่อยากพูดถึงก็ไม่เป็นไรนะ
คิดตังค์ดีกว่า
คนที่น่าเป็นห่วงอีกคนเนี่ยคือคุณแม่นะ
ผมถึงพยายามใกล้ชิดแม่อยู่นี่ไง
ใกล้ชิดมันก็ดีจ้า แต่ว่าก็ต้องเลิกเหล้าด้วย
BUGABOO อินเตอร์